โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือทริปแรกของการเดินทางนะครับ นั่นก็คือ ห้าวัน สี่พัน กิโลจะไปทริปอีสานนะครับ ตอนนี้ก็คือมาจอดที่ปั๊มเชล ซึ่งราคาน้ำมันเนี่ยโหหนักมากเลยตอนนี้น่าจะแพงโคตรๆเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแพงต่อไปอีกอนาคตเมื่อไหร่ ตอนนี้ค่าน้ำมันก็เต็มถังเมื่อกี้เนี่ยก็ สี่ร้อยยี่สิบ บาท นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ สำหรับอันเนี้ยก็เป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย จะมาเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็เตรียมตัวมาเช็คลม เช็คน้ำมันอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ ระบบไฟชาร์จเรียบร้อย นะครับ ลมยางก็คงไม่มีปัญหาแล้ว เดี๋ยวไปวัดกันไป
โอเค แล้วก็ก่อนการเดินทางนะครับ เราก็มาเซตระยะทางนะครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ โดยที่จะใช้ trip A trip B นะครับผม reset ให้เป็นศูนย์ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองตลอดทริปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองของเราเท่าไหร่นะครับ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ โดยที่ตอนนี้ราคาน้ำมันแพงมาก เราต้องใช้แค่ อี ยี่สิบ เดี๋ยวเราไปเติมลมกันต่อเลยนะครับ
ด้านหน้า เช็คลมยางเอาชัวร์ไว้ก่อน นะการก่อนการเดินทางเนี่ยมันต้องเติมลมนะครับ ไม่เติมลมไม่ได้เลยนะครับ ไม่งั้นมันเสีย balance หมด เพราะฉะนั้นเราต้องเติมลม ชึง ลมเรียบร้อยไปแล้ว
เมื่อเติมลมพร้อมแล้วนะครับ ผมทั้งหน้าทั้งหลังแล้วทีนี้ก็เติมน้ำมันนะครับ ถังแรกนะครับก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ การเดินทางนะครับ เก้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ตาม จี พี เอส นะครับ พร้อมแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางกันได้เลย โดยที่การออกเดินทางระยะไกลครั้งนี้ผมก็ได้เตรียมรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยผมจะใช้ตัวที่ความหนืดมากกว่าที่ศูนย์กำหนดไว้นะครับ นั่นก็คือ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ ซึ่งใช้ของเชลตัวใหม่เลยนะครับ เป็นขวดสีแดง อันนี้ผมอยากรู้ประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับอัตราการเร่งในตอนนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ ของเชลตัวนี้ แล้วระหว่างการเดินทางนะครับผมก็วันนี้นะครับรถอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นวันศุกร์นะครับในการเดินทางเนี่ยแล้วก็มันใกล้มืดแล้วนะครับ ผมต้องใช้เวลาเดินทางทั้งคืนเลยนะครับ คืนนี้ในการเดินทางสู่กรุงเทพก่อนนะครับ ผมซึ่งเป็น step แรกนะครับ และแล้วนะครับผมถังน้ำมันแรกก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาใช้ของปตทนะครับ ระยะทางนะครับ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ มาถึงแถวแถวสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ กับค่าน้ำมันถังที่สองนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นเวลาประมาณเกือบสามทุ่มแล้ว ขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีชายสี่มีเกี๊ยวด้วยนะครับผม อันนี้ก็ขอเป็นมื้อค่ำสำหรับวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดด้วย แน่นอนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ซึ่งสายสายไปกรุงเทพเนี่ยไม่มีปัญหาครับ ไม่ต้องเปิด จี พี เอส ก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นเส้นตรงยาวไปสู่กรุงเทพได้เลย มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ถังที่สามนะครับ นั่นก็คือมาหมดที่ชุมพรนะครับ ผมตอนนี้เรารู้สึกถ้าดูตามแผนที่เนี่ยเรามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ อันนี้ก็คือแวะพักก่อนนะครับ เริ่มล้าแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกเดินทางกันต่อเลย ซึ่งกลางคืนเนี่ยก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรมากนะครับ เนื่องจากรีวิวแค่การเติมน้ำมันนะครับ ว่ามีกี่จุดบ้างนะครับ จะหมดที่ไหนนะครับ ผมเป็นระยะระยะไปนะครับ แล้วถังที่สี่นะครับ ผมก็จะมาหมดแถวเพชรบุรีนะครับ อันนี้ก็คือเตรียมเข้าสู่กรุงเทพแล้วนะครับ อันนี้ผมขอตัดเข้าสู่กรุงเทพเลยนะครับ ก็จะมาแถวแถวรังสิตนะครับ ก็มีกินก๋วยเตี๋ยว สิบสาม บาทนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยระยะทางนะครับ ก็คือเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยนะครับ ในการวิ่งเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ขอนอนพักเอาแรงนะครับ เพื่อที่จะออกเดินทางต่อนะครับ อันเนี้ยเราจะกำลังออกไปสู่อีสานแล้วนะครับ ผมโดยที่เราจะใช้เส้นเส้นหลักเลยนะครับ นั่นก็คือเส้นสระบุรีนะครับ ผมแล้วก็เข้าไปสู่โคราชนะครับ แล้วก็ยิงเข้าขอนแก่นนะครับ ตอนแรกเนี่ยวางแผนไว้ว่าโอเคจะไปแค่ให้ถึงบึงกาฬเลยนะครับ แต่พอคิดๆดูนะครับ จากเมื่อคืนเนี่ยล้ามากเลย แล้วก็ได้นอนเมื่อคืนก็ไม่เต็มเมื่อเช้าไม่ใช่สิเมื่อเช้าเมื่อเช้าเนี่ยก็ไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่ทีเนี้ยเราก็โอเคเอาแค่ขอนแก่นก็พอนะครับ แล้วนี่ก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพนะครับผมซึ่งเป็นครั้งแรกของการขี่บิ๊กไบค์ในกรุงเทพเหมือนกันนะครับโอ้โหชีวิตดีๆมากเลย มีทั้งต้องมาขี่เลนนอกนะครับ แล้วก็มีรถซ้ายขวารถเมล์แล้วก็มีรถ มอเตอร์ไซค์นะครับขี่สวนเลนมาอีกโอ้โหความลำบากเนี่ย ถือว่าสูงมากเลยไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็ ออกสู่ชานเมืองแล้วนะครับ อันนี้ก็คือใช้ความเร็วที่มากกว่ารถยนต์หน่อยนะครับ ก็เป็นว่าความเร็วที่รถยนต์แซงไม่ได้อะง่ายๆ แต่ว่า อ้าวเฮ้ย มอไซค์แซง เออนั่นแหละ อันนี้ยอมไปนะครับ เรามีปี๊บนะครับ เราไม่ ไปแข่งกับใครอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือปล่อยๆเข้าไปนะครับ ก็คือว่าเราสู้ไม่ได้แหละในเมืองเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับ สายทัวริงเนี่ยมีปี๊บนะครับ เป็นอุปสรรคในการเดินทางด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดออกนอกเมืองเท่าไหร่เนี่ย ก็คือว่าไม่มีใครแซงได้แน่นอน แล้วก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับ อันนี้เป็นมุมสวยๆนะครับของเขื่อนลำตะคองนะครับ เป็นถนนเลียบนะครับ ซึ่งถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ ถนนกว้างมากเลย ในที่สุดนะครับผมเราก็มาถึงขอนแก่นแล้วนะพอถ่ายไว้นะครับกับสถานีรถไฟเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมกูชอบถ่ายกับสถานีรถไฟนะครับ แล้วก็มีแวะกินตำถาดนะครับผมแน่นอนว่ามาถึงภาคอีสานแล้วนะครับ อาหารมื้อแรกของเรานะครับ ก็คือส้มตำนั่นเองครับ ซึ่งส้มตำที่เนี่ย คือปลาร้าเนี่ยถือว่าอร่อยมากเลยนะ อร่อยกว่าทางใต้เราอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือว่า แนะนำคนใต้แล้วกันคนภาคอื่นไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับก็คือว่าถ้าเรามาภาคอีสานแล้วนะครับก็คือว่าต้องเป็นส้มตำปลาร้าเท่านั้นนะครับผมแล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็มาซื้อของฝากนะครับก็จะเป็นพวกผ้าไหมที่ขอนแก่นนะครับผมแถวแถวหน้าสถานีรถไฟเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือได้มาเนี่ยแน่นอนว่าของฝากเนี่ยเราขนกลับไปไม่ได้นะครับเราก็มาส่ง เจ แอน ที นะครับที่แถวร้านยาแถวร้านขอนแก่นนะครับจะเป็นร้าน เจ แอน ที ด้วยครับเขาก็แนะนำเส้นทางนะครับการเดินทางอะไรแบบเนี้ยถือว่าให้คำแนะนำที่ดีมากเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วเราก็ออกเดินทางต่อนะครับไปสู่บึงกาฬนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นจังหวัดที่ผมอยากไปมากเลยนะครับเนื่องจากเป็นจังหวัดใหม่ของ
หยิบกุญแจสิ กุญแจกุญแจรถ นี่นี่นี่อยู่
ของประเทศไทยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าถ้า เหมือนการเดินทางเนี่ย
ของเสียบ
คือจะให้เรามาอีสานเนี่ยเราคนใต้เนี่ยจะไปอีสานเนี่ยก็คือเหนื่อยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าพยายามเก็บให้เยอะที่สุดนะครับแน่นอนว่าบึงกาฬก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ผมให้ความสนใจนะครับเนื่องจากมีภูมิประเทศที่มันแปลกจากบ้านเรานะแล้วทีเนี้ย
ไปทิ้ง
ก็ตอนแรกวางแผนไว้ตั้งแต่หินสามวานน้ำตกถ้ำพระนะครับแต่ว่าเราจะเริ่มต้นการเดินทางกันที่ภูทอกก่อนนะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของบึงกาฬอีกที่หนึ่งนะครับก็คือว่าถ้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องไปภูทอกนะครับก็คือจะเป็นสะพานไม้นะครับพร้อมแล้วออกเดินทางกันได้เลย อันนี้ก็ขอเก็บคลิปบรรยากาศนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งผมก็เคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมของขอนแก่นเนี่ยอันเนี้ยก็คือว่าผมไม่รู้เส้นทางหรอกก็วิ่งตาม
ถูกไหมไปทางนี้ใช่ไหม ถูกต้อง
จี พี เอส นั่นแหละสังเกตดูด้านหน้าไมล์รถเนี่ย
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ก็คือไปตาม จี พี เอส นะ จี พี เอส ให้ไปทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นแหละไปตาม จี พี เอส เนี่ย
อ๋อโอเคงั้นตรงเลย
เออแล้วก็มาขอนแก่นเนี่ยลืมไปเลยนะครับผมรีวิวอาหารเช้านิดนึงนะครับ ซึ่งราคาอาหารเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับมีก๋วยจั๊บยวนด้วยนะครับผมโดยที่เราสั่งมาเป็นไฮไลท์ของเราเลยนะครับแล้วก็มีไข่กระทะนะครับซึ่งถือว่าถือว่ารสชาติเนี่ยก็อร่อยมากเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับขอแวะกินไอติมนิดนึงนะครับเนื่องจากอากาศร้อนมากเลยนะครับทางอีสานณเวลานี้นะครับในที่สุดเราก็มาถึงภูทอกจนได้นะครับผมซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมอยากมาที่หนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นสะพานไม้นะครับแล้วก็การเดินทางเนี่ยถือว่าเดินขึ้นภูเขาก็ไกลพอสมควรเลยนะครับแล้วก็พอเรามาถึงแล้วเนี่ยก็เห็นเขาวางหินกันนะครับแล้วก็ขอไปวางด้วยนะครับแล้วก็มีด้านบนนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับธงชาตินะครับผมซึ่งถือว่าเรามาถึงจุดสูงสุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าเป็นไฮไลท์นะครับเป็นสะพานไม้
ไฟเขียวข้าง
สะพานไม้อันเนี้ยถือว่าสวยงามมากเลยนะ คือเขาเรียงไว้สวยมากเลยแล้วก็คือเป็นระเบียบมากนะครับแล้วก็ไม่มีอันไหนหักเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือว่าแนะนำว่าควรมาเลยนะครับใครมาถึงแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าได้เวลาสู่ การออกเดินทางต่อนะครับนั่นก็คือมีคนบอกว่าให้ไปที่หาดคำสมบูรณ์นะครับซึ่งไปกินปลาคังนะครับเป็นปลาของแม่น้ำโขงนะครับคือมาที่เนี่ยชุดนี้ก็คือว่าแค่สี่ร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองนะถือว่าเนื้อปลามันก็จะหนึบๆหน่อยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือประมาณสองทุ่มกว่าแล้วเราต้องออกเดินทางอีกสามร้อยกิโลนะครับเพื่อจะไปสู่ภูกระดึงนะครับแล้วเรามาต่อกันนะครับมาดูกันนะครับผมขับรถมาตอนนี้ก็ สองพัน กว่ากิโลแล้วนะครับแล้วยังต้องมา ต่อด้วยการเดินขึ้นสู่ภูกระดึงต่อนะครับ ที่เขาว่าโหดกันนะครับ จะดูกันว่าโหดขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกัน สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ กับไฮไลท์ของเราการเดินทางครั้งนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการเดินสู่ภูกระดึงครับผม